สวัสดีครับ ก็ต่อเนื่องนะครับ เรามาพบกับพี่ชูศักดิ์บุญกันสอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์รากข้าวนะครับ เพราะว่าอันนี้เพิ่งแกล้งข้าวไป
ครับผม
ปล่อยแห้งไปแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้เรามาดูระบบรากข้าว พี่ชูศักดิ์พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับผม
งั้นเดี๋ยวขอท่อครับ อ่านะครับ ไปดูรากข้าวกันเลยครับ
รากจะลึกมากเลยครับเนาะรากจะลึกและจะขาวนะครับรากจะลึก เพราะว่า
รากเกิดใหม่
เกิดใหม่เพราะว่ารากจะยึดแน่นเวลาน้ำปล่อยแล้วรากแกจะลงลึกมากเลยครับเนาะ อันนี้เพิ่งเอาน้ำเข้าได้สองวันรู้สึกจะจะถอนยากหน่อย น้ำเข้าได้สองวันจะดึงเต็มที่เลยครับเนี่ย
อืม
เพิ่งเอาน้ำเข้าได้ เมื่อวาน
ครับ
สองสองวันวันนี้แหละ เพราะว่ามัน ดินเหนียวนะครับอันนี้เป็นดินเหนียวจะจะติดมาหน่อยไม่เหมือนดินทราย นะ ถ้าเป็นดินทรายแล้วก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ดินเหนียวโอ้โหรากมันเยอะนะรากลงลึกมาก
ครับ
อ่ารากลงลึก นี่ก็ ถ้า ถ้าปล่อยไว้อีกสัก สิบกว่าวันเนี่ยดึงไม่ขึ้นแล้วครับเนี่ยดึงไม่ขึ้น รากจะเต็มที่แล้วกำลังรากกำลังเดินเลยครับตอนนี้เพราะว่าได้น้ำชุบกำลังยึดเลย
ครับ อืม ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ